บอกเลยว่ารถปีใหม่ไม่แค่ สี่หมื่นเก้าพัน เท่านั้นนะคะ ไปชมกันเลยค่ะ ก่อนอื่นเดี๋ยวจะพาชมในส่วนของด้านหน้าตัวรถและรอบคันกันก่อนนะคะ บอกเลยว่าคันนี้สวยมากๆนะคะ น่าจะเป็นโครงหน้าของ Stealth นะคะท่านผู้ชม แต่รุ่นนี้เป็น X Series ปี สองพันสิบเก้า ตัว Z ปีเกียร์ธรรมดานะคะท่านผู้ชม มาพร้อมกับไฟตัดหมอกคู่หน้าสวยๆเลยค่ะ ด้านหน้าของเขานะคะ ก็จะเป็นสีเทาดำนะคะ โลโก้ของเขานะคะ เด่นๆชัดๆเลยค่ะ เป็นสีแดงนะคะ เป็น Isuzu นะคะ มีคาดสีแดงตั้งแต่ด้านหน้าตรงนี้นะคะ ยาวมาถึงฝั่งนี้เลยค่ะท่านผู้ชมและสวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับหญิงหญิงที่มงคลคาร์เซ็นเตอร์จังหวัดอุบลราชธานีอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้หญิงมีรถกระบะยกสูงเกียร์ธรรมดาจะมาแนะนำให้กับท่านผู้ชมดูเป็นรถ Isuzu D-MAX SPACECAB X Series เกียร์ธรรมดาปี สองพันสิบเก้า บอกเลยว่ารถปีใหม่ไม่แค่ สี่หมื่นเก้าพัน เท่านั้นนะคะ ไปชมกันเลยค่ะ ก่อนอื่นเดี๋ยวจะพาชมในส่วนของด้านหน้าตัวรถและรอบคันกันก่อนนะคะ บอกเลยว่าคันนี้สวยมากๆนะคะ น่าจะเป็นโครงหน้าของ Stealth นะคะท่านผู้ชม แต่รุ่นนี้เป็น X Series ปี สองพันสิบเก้า ตัว Z ปีเกียร์ธรรมดานะคะท่านผู้ชม มาพร้อมกับไฟตัดหมอกคู่หน้าสวยๆเลยค่ะ ด้านหน้าของเขานะคะ ก็จะเป็นสีเทาดำนะคะ โลโก้ของเขานะคะ เด่นๆชัดๆเลยค่ะ เป็นสีแดงนะคะ เป็น Isuzu นะคะ มีคาดสีแดงตั้งแต่ด้านหน้าตรงนี้นะคะ ยาวมาถึงฝั่งนี้เลยค่ะท่านผู้ชม และที่สำคัญนะคะ สติกเกอร์ของเขาก็เป็นสีเทาดำเดิมๆจากโรงงานนะคะ คันนี้รุ่น X Series ตัว Z เกียร์ธรรมดานะคะท่านผู้ชม ด้านหน้าของเขาก็มีสเกิร์ตด้านหน้าให้ด้วยนะคะ คันนี้สวยๆนะคะ คันนี้บอกเลยว่าคุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอนค่ะ ถัดมาดูในส่วนของด้านข้างตัวรถกันเลยค่ะ แม็กเดิมๆจากโรงงานและที่สำคัญ แม็กขอบ สิบหก หน้ายางของเขาอยู่ที่ สองสี่ห้าทับเจ็ดศูนย์ อาร์ สิบหก ยางปีใหม่พร้อมใช้งานยาวๆไปเลยค่ะ กระจกมองข้างของเขาเป็นสีดำนะคะ ไฟเลี้ยวของเขาจะอยู่ตรงกระจกมองข้างด้านซ้ายและขวานั่นเองค่ะ Highlander นะคะ สติกเกอร์ยังคงเป็นสีแดงเช่นกันค่ะ ถัดมาดูในส่วนของมือจับกันต่อเลยนะคะ มือจับของเขาเป็นแบบโครเมียมนะคะ คันนี้บอกเลยว่าตัวยกสูงนะคะ สเปคแคปคันนี้ราคาคุ้มค่าและที่สำคัญเป็นแบรนด์หลักด้วยค่ะท่านผู้ชม อ่ะ เดี๋ยวหญิงจะพาท่านผู้ชมดูภายในกันก่อนนะคะ คันนี้ Space Cab นะคะ ภายในของเขาดูกว้างขวางด้านในเป็นเบาะหนังนะคะ เบาะหนังสีดำนะคะ เดินได้ด้วยสีแดง จะใหม่แค่ไหนสังเกตได้เลยนะคะว่า อันนี้ยังไม่ได้แกะออกเลยนะคะท่านผู้ชมบอกเลยว่าคันนี้รถมือเดียวออกห้างป้ายแดง book service อยู่ครบนะคะท่านผู้ชม warranty ศูนย์นะคะ คันนี้บอกเลยว่า X Series คันนี้สวยงามมากๆค่ะท่านผู้ชม ด้านข้างของเขามีบันไดข้างให้ด้วยนะคะ ตรงนี้นั่นเองค่ะ ขึ้นลงสะดวกสบายนะคะ คันนี้บอกเลยว่าคุ้มค่าคุ้มราคาค่ะ มาดูในส่วนของด้านหลังตัวรถกันต่อเลยค่ะ ด้านหลังของเขานะคะ ตรงนี้ก็มีกันชนหลังให้เรียบร้อยนะคะ สติกเกอร์ของเขายังอยู่เหมือนเดิมนะคะ สติกเกอร์สีดำเทานะคะท่านผู้ชมเดิมๆจากโรงงานนะคะ Isuzu D-Max นะคะ คันนี้เป็นรุ่น X Series ตัว Z เกียร์ธรรมดานั่นเองค่ะ และที่สำคัญมีกล้องมองหลังให้ด้วยนะคะ คันนี้อยู่ตรงนี้นั่นเองอ่ะคันนี้เสริมขึ้นมาอีกนิดนึงนะคะ มี roll bar ให้ด้วยนะคะ ตัวยกสูงแล้วยังไม่พอนะคะ คันนี้ roll bar เดิมๆจากโรงงานนะคะ เป็นสีดำเทาเช่นกันค่ะท่านผู้ชม บอกเลยว่าพร้อมใช้งานมากๆนะคะ มาพร้อมกับไฟดวงที่สามของเขาจะอยู่ด้านบนนั่นเองค่ะอ่าสวยๆแบบนี้นะคะ ราคาเบาๆห้ามพลาดกับรถแบรนด์หลัก ไมล์น้อยๆ แค่ สี่หมื่นเก้าพัน นั่นเองค่ะท่านผู้ชมมาดูแผงประตูกันต่อเลยนะคะ คันนี้สติกเกอร์ตรงนี้ยังอยู่เหมือนเดิมนะคะ ตรงนี้บอกสัญลักษณ์ให้ท่านผู้ชมดูว่าเป็นรุ่น X Series นั่นเองนะคะท่านผู้ชม ก่อนเราจะสตาร์ทนะคะ เราก็เหยียบคลัตช์นิดนึงนะคะ แล้วก็กดปุ่ม push start push start ของ Isuzu มันจะอยู่ตรงซ้ายมือของเรานะคะ จะอยู่ตรงนี้ได้เลยนะคะ เหยียบให้สุดนะคะ แล้วก็กดแช่นิดนึง แล้วก็มันก็จะอุ่นเครื่องขึ้นมาทันทีค่ะ บอกเลยว่าคันนี้นะคะ ภายในของเขาก็สวยงามมากๆนะคะ เป็นหน้าจอทัชสกรีนเรียบร้อยแล้วนะคะ สามารถเปิดเพลง เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม ได้เช่นกันค่ะ เดี๋ยวขออนุญาตใส่เกียร์ถอยหลังให้กับท่านผู้ชมดูนะคะ คันนี้มีกล้องมองหลังเรียบร้อยแล้วค่ะ คันนี้เพื่อความปลอดภัยนะคะ เวลาเราขับขี่บนท้องถนนนะคะ ตรงนี้ก็จะมีเส้นระยะกะเวลาเราจอดรถหรือถอยหลังนั่นเองค่ะท่านผู้ชม คันนี้เป็น หก สปีดเกียร์ธรรมดาขับสนุกนะคะ คันนี้บอกเลยว่าประหยัดน้ำมันแล้วยังไม่พอนะคะ คุ้มค่ามากๆนะคะ กับราคาคันนี้ รถมือเดียวออกห้างป้ายแดง warranty ศูนย์นะคะท่านผู้ชม คันนี้บอกเลยว่าอ่ะมาดูพวงมาลัย multifunction กันต่อเลยนะคะ เลขไมล์แค่ สี่หมื่นเก้าพันหกร้อยยี่สิบเก้า กิโลนั่นเองค่ะ รถมือเดียวนะคะ ย้ำกันอีกทีว่ารถปี สองพันสิบเก้า รถมือเดียวออกห้างป้ายแดง สภาพพร้อมใช้งานมากๆค่ะ เดี๋ยวหญิงจะพาไปชมในส่วนของห้องเครื่องกันต่อเลย อ่ะ สภาพห้องเครื่องเดิมๆนะคะท่านผู้ชม เป็นเครื่องยนต์ หนึ่งพันเก้าร้อย ซีซี หนึ่งร้อยห้าสิบ แรงม้านะคะท่านผู้ชมบอกเลยว่า รถมือเดียวออกห้างป้ายแดงนะคะ ย้ำกันอีกทีหนึ่งนะคะว่าน็อตไม่เคยขยับคันหน้าเดิมๆ แก้มข้างเดิมๆ สติกเกอร์แผ่นกันความร้อนอยู่ครบ สติกเกอร์มอกอยู่ครบนะคะ warranty ได้เลยนะคะว่ารถคันนี้ไม่เคยเกิดอุบัติเหตุ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ย้ำกันอีกทีหนึ่งนะคะว่าเครื่องยนต์แค่ หนึ่งพันเก้าร้อย ซีซี ประหยัดน้ำมันด้วยนะคะ กับรถแบรนด์หลักกับ Isuzu D-Max คันนี้นะคะ วันนี้หญิงก็มาพร้อมกับโปรโมชั่นดีๆ เด็ดๆ อีกเช่นเคยกับ Isuzu D-MAX SPACECAB X-Series ตัว Z เกียร์ธรรมดาปี สองพันสิบเก้า กับรถปีใหม่ไมล์น้อย ในราคาแค่ ห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท ได้ตัวสูง รถแบรนด์หลักกับ Isuzu คันนี้นะคะ ย้ำกันอีกทีหนึ่งว่า ห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ เรามีโปรโมชั่นออกรถศูนย์บาทนะคะ ดอกเบี้ยฟรี นานถึง หก เดือนนะคะ ผ่อนเริ่มต้นเพียงแค่ แปดพันหนึ่งร้อย บาทเท่านั้นนะคะท่านผู้ชม ถ้าเกิดท่านใดสนใจอยากเป็นเจ้าของนะคะ สามารถโทรหาหญิงได้ที่ ศูนย์ แปด ห้า หก หนึ่ง หนึ่ง สาม สี่ สาม ห้า เบอร์โทรเบอร์นี้สามารถแอดไลน์ได้เช่นกันนะคะ ย้ำกันอีกทีหนึ่ง ศูนย์ แปด ห้า หก หนึ่ง หนึ่ง สาม สี่ สาม ห้า เบอร์โทรเบอร์นี้แอดไลน์ได้เช่นกันนะคะ สำหรับวันนี้หญิงต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ